จวดแล้วจ่าน้ำเงิน หลังจากที่นอนรอมาหนึ่งคืน <laughs> ได้ใส่แล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งครับผม นี่เราใส่ไม้สับกันที่เดิมครับ ไพรบึงศรีสะเกษ นี่ เอาสวยๆ นะครับ ก็แช่น้ำไปเลย ตัวแม่ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ ได้น้ำหนักแล้วนะเนี่ย ตัวแม่ ถ้าจะขาดก็ขาดไม่เยอะครับ เกินก็เกินไม่เยอะ ดูกดครับ กดดีๆ ครับ สวยๆ ไม้จะได้ไม่ร่วงครับ แล้วก็มีมารอขึ้นสองคันครับ อยู่ข้างนอกอีกนะ มีอยู่ แต่เขาจะโทรเข้ามาครั้งละสามคัน สองคัน แล้วแต่ไม้เยอะครับ ก็ล้างรถเมื่อวานครับ เมื่อวานล้างตัวแม่ เมื่อเช้าล้างตัวลูกครับ ล้างตัวลูกเสร็จก็เขาโทรตามมาขึ้นพอดี เข้ามาก็ติดเที่ยงครับ พักเที่ยงก็ขึ้นบ่ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถมาจากเมืองเลยครับ ท่าลี่ ตัวลูกจะดูสูงๆ นะครับ ใส่สูงเลยแหละ เพราะว่าคอกเรามันเตี้ยนะครับ กดสวยๆ นะลูกพี่ นี่ สวยงามครับ แน่นเปี้ยะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเทียบน้ำหนักครับ ว่าขาดเกินจะได้มาเติมแล้วก็คลุมผ้าครับผม ไปแล้ว ไปครับผม นี่ก็รถบริษัท บริษัทก็ขึ้นไปแล้วสองสามคัน ไม้ก็เข้าเรื่อยๆ ครับ นี่ ไปครับ เราไปเทียบน้ำหนักกัน โอ้ น้ำ วนตาชั่ง โอ้ น่าจะเป๊ะแล้วเนี่ย ไม่ขาดไม่เกิน จะได้ไม่ต้องวนหลายรอบครับ ฝนตกเนี่ยเมื่อคืนครับ ไม้ก็จะดูไม่ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำหนักน่าจะได้ นี่จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นไม้เชื้อเพลิง ไม้เชื้อเพลิงอันนี้ก็ส่งโรงไฟฟ้าเหมือนกัน ก็จะมีไปสิรินธรครับ อุบลแล้วก็ไปสตึกนะครับ สตึกบุรีรัมย์ ส่วนของเรานี่ก็ลงแหลมฉบังครับ โอ้คันนี้น่าจะมาเอาคิวครับ ผมพามาเอาคิว ชั่งรถเปล่าเสร็จ เอาใบคิวครับ แล้วก็ต้องไปจอดรอข้างนอกนะครับ มีลานจอดอยู่ข้างนอก มีน้ำให้ล้างรถครับ ปัดกวาดใครใส่หินทรายมาก็ทำความสะอาดพื้นนะครับ วัว19 ตัน 8น้ำหนักเท่ากันเลย แม่ลูก นู่นนะครับตาชั่งเห็นไหมไอ้เลขชั่งปึ๊บ19 ตัน 8ครับรถคันนี้ ยังไม่รวมคนอีก นี่เขามากันแบบสองคนครับมีผู้ติดตามมาด้วย โอ้คนก็หนัก60 โล50เมื่อกี้19 ตัน 8 70 29 ตัน 9 20เดี๋ยวเราไปดูของเราว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ตัวแม่จะขาดจะเกินไหมเท่าไหร่10โอ้พอดีครับ ใส่แค่นี้พอ24 6 24 7เป๊ะเลยนะนี่คิดว่าเนี่ย ดูจากการออกตัว 49 ตัน 9 ครับ ไปเติม ไปครับ เราไปเติมอีก นี่เติมครับ เติม ใส่ตัวลูกครับ ไม้ก็สับ ฝั่งนู้นก็กำลังขึ้นครับ ไปครับ คันนี้ก็รอขึ้นครับ ไปเทียบอีกรอบครับ เรียบร้อยครับผม เตรียมตัวเดินทางได้ อาบน้ำ อาบท่า คลุมผ้า เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปชั่งเอาตั๋วแล้วก็เดินทางเลยนะครับ ไปครับ เจอกันแหลมฉบังครับผม